สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาค่ะ สิริขวัญจันทร์สิริกับในรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะพาคุณผู้ชมมาพบกับภาพบรรยากาศของการประกาศรางวัลในงานสยามดาราค่ะโอ้โหต้องบอกเลยว่าไม่ต้องอุบแล้วนะรอบเนี้ยเพราะภาพบรรยากาศด้านหลังนี้อาจคุณผู้ชมอาจจะเห็นดารงดาราแต่ละท่าน แล้วก็บรรดาแฟนคลับของเขาเพื่อที่จะมารอเชียร์กันว่า ใครจะคว้ารางวัลในค่ำคืนนี้ไป พูดไปอ่านก็ตื่นเต้นเนอะตุ๊กตาเองก็ตื่นเต้น ตุ๊กตาว่าไปชมภาพบรรยากาศด้านในกันดีกว่าค่ะ
Yeah. Hey. <laughs> Oh. Hey, yo, check it out. One, two, three, four. One, two, three, let's go. I'ma come in the club tonight, we're gonna get it on. I'ma ride on top, cause I just got my groove on. So get on your feet and switch up in your song. Tonight, tonight, tonight. Let's go. Wanna lay my verse, I'ma get you in the beat like that, that, that. You can get it first, all I gotta do is lay you on my bed. But slow it down, first I gotta get you in my head tonight, tonight, tonight. Let's go. Girl, you know you want it. You can get it on with me tonight. And you know that I got it. You can get it on with me tonight. Girl, you can't deny it. You can get it on with me tonight, tonight, tonight. Let's go. Girl, you know you want it. You can get it on with me tonight. And you know that I got it. You can get it on with me tonight. Girl, you can't deny it. You can get it on with me tonight, tonight, tonight.
Now once again, let me tell you what you are to me. You're like a substance flowing in my arteries, and that's right. You're literally a part of me. See, it don't matter where you go, you're never far to me. You're never far. So won't you come and make my day? If you let the booty shake, let it shake my way. Uh, whatever you do, don't break that sway. I'm committed to you. I would never fake my stay. So hey, hey, let me take you home. Cause tonight, girl, we can get it on. Baby, I can make you moan. I hate to sound cheesy, please me, but I would never try to do you wrong, girl. It's your song.
Girl, you know you want it.
Pretty young thing, girl, you a sight to see.
And you know that I got it.
I don't wanna hear about it, spend the night with me.
Girl, you know you want it. You can get it on with me tonight. And you know that I got it. You can get it on with me tonight. Girl, you can't deny it. You can get it on with me tonight.
ไงบ้างคะชุดมาร่วมงานในวันนี้งานเป็นคอนเซ็ปต์อะไรคะ
อ๋อ วันนี้พี่หนึ่งมาเป็นนกยูงค่ะ <laughs> อ๋อพี่ป๋องซีเบตจัดการให้ค่ะ ชอบนกยูงชอบสีเขียว อุ้ยไม่ค่ะเบาๆ คนคนขโมยซีนต้องพี่พีทค่ะ ต้องคุณพีท
พี่พีทคะ
ค่ะ ชุดร้านพี่ป๋องเหมือนกันค่ะ
เออเป็นสไตล์ไหนคะเนี่ย
ก็สไตล์เรียบหรู
เออโซเซ็กซี่นิดนึง
ดู ใช่ให้โชว์เซ็กซี่นิด
นิดนึง
เป็นยังไงบ้างคะอัปเดตงานงานที่เราเป็นผู้จัดหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ๆ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังตัดต่ออยู่นะคะ แล้วก็มีเพลงสองเพลงของละครที่เราทำอยู่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาในชุดแบบเลิศเลย
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นเกียรติมาในครั้งนี้ค่ะ ชอบ
ชุดนี้มีคอน
ชุดสวยด้วย
คอนเซปต์อะไรไหมคุณพี่
ก็ชอบเปรี้ยวจี๊ดสวยค่ะ ใช่ไหมคะจี๊ดจี๊ดนิดนึงชอบสีแดง
อืมหน้าผมพร้อม
ค่ะ หน้าผมพร้อม
คิดว่าคิดว่าไหนสวยสวยที่สุดครับวันนี้ตรงไหนสวย
อ่าวันนี้ใช่ไหมคะ
ความแซ่บ
ชอบแซบค่ะ แซบตรงอ่าได้ใส่ชุดสวยๆใช่ไหมคะ
เรียกว่าจะมาแบบโชว์แบบเต็มที่แข่งกับดาราเลยไหมคุณพี่วันนี้
อ๋อ ไม่อะไรนะคะ
แข่งกับแบบพวกดารา
แบบว่าแข่งกับเซเลบเลยแบบเทียบชั้นเลยอะไรอย่างงี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือ same same เหมือนกันค่ะเท่ากัน
เห็นว่าจะแจ้งเกิดเป็นเซเลบแบบเซ็กซี่เลยตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็งานนี้ละค่ะ จะขอแจ้งเกิดเป็นเซเลบค่ะ
เออ
อู้ทำไมตุ๊กตาต้องร้องอู้ตุ๊กตาเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ต้องร้องอู้เหมือนกัน เพราะนี่คืองานสยามดารา การประกาศรางวัลที่ตุ๊กตาต้องมาทุกปี เพราะมาดูดูอะไรนั่นเหรอ นี่ต้องดูอย่างนี้เลยนะ ปิดตาไม่ได้พลาดไม่ได้สักช็อตเดียว แต่ละคนทรวดทรงองค์เอวอื้อหือหน้าอกหน้าใจมาเต็มมาก ผู้ชายก็หล่อหล่อภาพบรรยากาศวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมเพิ่มเติมได้ทางช่อง โชว์สี่ภาคบางกอกชาแนลและก็ช่องปาร์ตี้นะคะ อย่าลืมว่า IPM ของเราสามารถดูย้อนหลังได้แล้วทุกเทปเลยค่ะ รวมถึงเทปนี้ด้วยนะ เพียงพิมพ์คำว่า IPM Production Official ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เขาด้วยนะสำหรับวันนี้ตุ๊กตาต้องขอตัวไปฟิตหุ่น เพื่อที่จะไปแข่งกับพวกเขาต่อดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ